ผู้ว่าจังหวัดกาญคนใหม่สั่งนายอำเภอสังขละบุรีตรวจสอบข้อเท็จจริงหลังสื่อออนไลน์โพสต์แฉ ช่องเถื่อนที่เจดีย์ใครกล้าปิด วันที่ 17 มกราคม 2568 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากกรณีสื่อสังคมออนไลน์ ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่า ช่องเถื่อนที่เจดีย์ใครกล้าปิด พาณิชย์1ถึง1ร้านเจดีย์สินพาณิชย์ถึง2ตลาดสดพาณิชย์ถึง3ประตูฟ้าพาณิชย์7ประตูไม้ TMC ส่วนฝั่งเกษตรมีประตูผีประตูเถื่อนทุกหลังเกษตร3-9จัดการเลยสิกล้าๆหน่อย อ้อมด่านน้ำเกิ๊ก500 บาทมีรถด้วยเดินเท้า30 นาทีบ้านสีส้มเกษตรไงใครเขาก็รู้กันทั้งนั้นประตูหลังบ้านก็อยากจะขำอีกมีหน่วยงานทำจริงจังบ้างคนทั้งเจดีย์รู้กันรถคอกรู้กันหมด 500-700 บาทแน่จริงก็จัดการสิขอแค่ช่องเดียวก่อนก็ได้ แอดช่องแพะพันล้านใจถึงหรือพึ่งเงินจะได้รู้กันไปหน่อยนายมาก็ปิดนายกลับก็เปิด24 ชั่วโมงเจดีไม่มีอะไรดีหรอกจิ้มทุกที่ขี้ทั้งนั้นหลังจากโพสต์ดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไปนายอธิสรรอินตราผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีที่เพิ่งมารับตำแหน่งใหม่ได้สั่งการให้นายสุริยศักดิ์เหมือนอ่วมนายอำเภอสังขละบุรีร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งตรวจสอบข้อเท็จจริงในทันทีโดยร่วมกับพันตำรวจเอกไพฑูรย์ศรีวิไลผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสังขละบุรีพันเอกปิยเนตรภัทรศาสตร์วัตวงศ์รองผบ.ชุดเฉพาะกิจลาดย่ากองกำลังสุรศรีนายสถาพรบุญสมจิตผู้ใหญ่บ้านบ้านพระเจดีย์3องค์หมู่ที่9ตำบลหนองลูอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีเมื่อวันที่16 มกราคม 2568 ที่ผ่านมานายสุริยศักดิ์เหมือนอ่วมนายอำเภอสังขละบุรีได้รายงานข้อเท็จจริงเป็นข้อๆตามที่สื่อสังคมออนไลน์ได้โพสต์จากการตรวจสอบจากผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่9บ้านพระเจดีย์3องค์ตำบลหนองลูอำเภอสังขละบุรีและเจ้าหน้าที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจลาดย่ากองกำลังสุรศรีทราบข้อเท็จจริงดังนี้ 1. ซอยพาณิชย์ปัจจุบันมีเพียงซอยพาณิชย์3ที่เปิดให้การขึ้นลงของแรงงานที่ทำงานในโรงงานซึ่งอยู่ที่บ้านพระเจดีย์3องค์และมีการเปิดปิดเป็นเวลามีการควบคุมการเข้าออก 2. ซอยพาณิชย์อื่นเช่นพาณิชย์5บริเวณหลังศาลาประชาคมบ้านพระเจดีย์3องค์พาณิชย์9หลังสำนักงานชุดประสานงานชายแดนไทยเมียนมาตามที่มีการอ้างถึงปัจจุบันหน่วยเฉพาะกิจลาดย่ากองกำลังสุรศรีได้มีการปิดช่องทางโดยใช้หีบเพลงลวดหนาม และเดินตรวจตราอย่างต่อเนื่องไม่มีการลักลอบเข้าออกแต่อย่างใด 3. ซอยเกษตรที่อ้างว่ามีประตูเถื่อนอยู่ทุกหลังผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่9บ้านพระเจดีย์3องค์ชี้แจงว่าข้อเท็จจริงบ้านราษฎรไทยที่อยู่ฝั่งชายแดนซอยเกษตรนั้นจะมีประตูหลังบ้านที่ทะลุฝั่งพญาตองซูได้เกือบทุกหลังแต่ทางเจ้าหน้าที่ทหารได้มีการตรวจสอบร่วมกับฝ่ายปกครองในพื้นที่มีการทำการล็อกประตูบ้านทุกหลังเพื่อไม่ให้มีการเปิดเข้าออกและขอความร่วมมือราษฎรไม่ให้มีการลักลอบขนสินค้าขึ้นลงนอกช่องทางซึ่งเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย 4. กรณีที่มีการอ้างว่ามีเส้นทางอ้อมด่านน้ำเกิกและมีการเรียกรับเงินนั้นจากการตรวจสอบทางการข่าวกับเจ้าหน้าที่อส.ผู้ปฏิบัติหน้าที่ประจำจุดตรวจร่วมบ้านน้ำเกิกแจ้งว่าบริเวณจุดตรวจร่วมบ้านน้ำเกิกนั้นมีเส้นทางที่ใช้หลบอ้อมจุดตรวจหลายช่องทางในส่วนของเส้นทางที่ไปออกทางบ้านสีส้มเกษตรตามที่มีการกล่าวอ้างนั้นปัจจุบันมีเจ้าหน้าที่ทหารของหน่วยเฉพาะกิจลาดย่ากองกำลังสุรศรีตั้งจุดสกัดอยู่บริเวณดังกล่าว 5. เมื่อวันที่ 15 มกราคม 2568 เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอสังขละบุรีได้ร่วมกับฝ่ายความมั่นคงในพื้นที่ประกอบด้วยเจ้าหน้าที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจลาดย่ากองกำลังสุรศรีเจ้าหน้าที่ตชด134ทำการลาดตระเวนในพื้นที่หมู่บ้านทั้งซอยพาณิชย์และซอยเกษตรผลการปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและจะดำเนินการต่อเนื่องเป็นประจำทุกวันเพื่อเป็นการเฝ้าระวังป้องกันมิให้มีการลักลอบกระทำผิดกฎหมายต่างๆจึงได้ประสานเจ้าหน้าที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจลาดย่ากองกำลังสุรศรีให้ดำเนินการตรวจสอบในกรณีดังกล่าวอีกครั้งและเน้นย้ำการปฏิบัติเกี่ยวกับรักษาความมั่นคงบริเวณบ้านพระเจดีย์ตามอำนาจหน้าที่ต่อไป